ไม่ต้องเดียว
เสื้อนักเรียนที่ดูจะหาซื้อง่ายๆที่บ้านเราค่ะ แต่ในประเทศจีนกลับต้องสั่งจองกันเป็นเดือนๆเลยทีเดียว อีกทั้งต้องปักชื่อจริงลลิษา มโนบาลให้เหมือนกับแบบต้นฉบับนักเรียนไทยแท้ รายละเอียดของเสื้อก็ต้องเป๊ะเช่นกันค่ะ อย่างชื่อจริงลลิษา มโนบาล เลขประจำตัว 0327 และโรงเรียนประภามนตรี เอ็นดูในความพยายามและความละเอียดของแฟนๆที่จีนค่ะ ไหนจะต้องดีลกับโรงงานเสื้อ ปักเสื้อ แล้วไหนจะต้องดีลกับบริษัทขนส่ง เพื่อส่งมาที่จีนอีกต่อหนึ่ง ผ่านมาเกือบๆ2เดือนแล้วค่ะ ที่แอดได้เคยนำเสนอเรื่องการสั่งปักเสื้อนักเรียนของลิซ่า ณ วันนี้เราก็ได้เห็นแฟนๆใส่เสื้อนักเรียน โพสต์อวดภาพลงในเวยป๋อกันบ้างแล้ว ตอนนี้มีเสื้อหลายแบบค่ะ มีทั้งเสื้อแบบนักเรียนชายนักเรียนหญิง เรียกได้ว่าตอนนี้ชุดนักเรียนไทยดังไกลถึงเมืองจีนทีเดียว กลายเป็นแฟชั่นชุดนักเรียนไทยไปแล้วที่จีน ก็เป็นอีกหนึ่งความน่ารักค่ะของแฟนๆที่จีน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อที่จะได้มีโมเมนต์เหมือนกับว่าได้ใส่ชุดนักเรียนเหมือนลิซ่า ได้เป็นเพื่อนนักเรียนห้องเดียวกันกับลิซ่า และได้ไปโรงเรียนเดียวกับลิซ่าค่ะ แต่ขอเสริมอีกนิดนึงค่ะว่าตอนนี้หนูลิซ่านั้นได้ย้ายไปโรงเรียนอินเตอร์แล้ว เปลี่ยนเครื่องแบบนักเรียนแล้วด้วย แฟนๆที่จีนอาจจะต้องสั่งตัดชุดอีกรอบนึงแล้วล่ะค่ะ ต้องบอกไว้ก่อนค่ะว่าชุดนักเรียนรอบนี้แซ่บจริงๆ
สร้างคุณธรรมนำใจ นำประเทศไปสู่วันพรุ่งนี้ ท่องเอาไว้ในใจทุกนาทีซื่อสัตย์สามัคคี มีวินัย